แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ เก้า เนื้อหาการนำเสนอ ที่มาและความสำคัญ จุดเด่น จุดด้อย นโยบายที่สำคัญ สรุป ที่มาและความสำคัญ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ เก้า เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของประเทศไทย เพราะว่าเป็นแผนแรกที่ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักโดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่ยั่งยืน การพัฒนาคน และการสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งยังคงเป็นแนวทางที่สำคัญในการพัฒนาประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบัน จุดเด่น มุ่งเน้นการพัฒนาคนควบคู่กับเศรษฐกิจและสังคม สนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากและความเหลื่อมล้ำ ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาอย่างยั่งยืน จุดด้อย ระบบราชการยังขาดประสิทธิภาพและมีปัญหาทางทุจริต ได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอก เช่น วิกฤตเศรษฐกิจและการเมือง ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจยังคงอยู่ นโยบายสำคัญ การพัฒนาเศรษฐกิจที่สมดุลและยั่งยืน การพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต การพัฒนาเป็นศูนย์กลาง การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สรุป แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ เก้า เป็นแนวทางสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยมุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง แม้ว่ามีอุปสรรคในการดำเนินการ แต่ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ช่วยสร้างแนวคิดและแนวปฏิบัติที่สมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมในระยะยาว